สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถตัดอ้อยสิบล้อ ไทยประดิษฐ์ไทยทำเอง นี่กำลังเดนอ้อยนะครับ เพื่อใส่รถบรรทุกสิบล้อเอาเข้าโรงงานโรงน้ำตาล นี่ครับไอเดียสุดจัด จะเห็นได้ว่าเขา แบกอ้อยได้ถึงหกตันนะครับ แล้วก็รถรถสิบล้อหรือว่ารถบรรทุกอ้อยไม่ต้องวิ่งตามจอดรอเฉยๆพอได้เต็มเขาจะ มาเดน ใส่สิบล้อครับสุดยอดครับ นี่เป็นงานสร้างโดย สามารถนะครับสามารถอยู่ชัยนาทจัดให้ น่าจะ น่าจะเป็นรถตัดอ้อยที่รุ่นแรกๆที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นสิบล้อนะครับ อ่า แปดล้อหน้าแล้วก็สองล้อหลัง วี ไอ พี นะครับนั่นจะเห็นว่าอ้อยนั้นลงครับ ลงไปเรื่อยๆนะ <laughs> ก็ ถือว่าความคิดดีครับไอเดียดี อ่า เครื่องยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์ดูซานนะครับ Made in อ่าเกาหลีครับนะ เกาหลีใต้ สองร้อยแรงม้าเหลือเฟือครับ ทำไมต้องใช้เครื่องยนต์อ่า จะใช้เครื่องยนต์ธรรมดาไม่ได้เพราะว่าบางทีมันมันต้องเร่งตลอดนะ แต่ชุดปั๊มก็น่าจะอ่าปั๊มดีเซลเนี่ยใช้ปั๊มกาวนาเหมือนกันเหมือนรถขุด อ่ะเต็มน้องเต็ม ล้นละ ล้นครับ โอ้สิบล้อเพลาเดียว สิบ รถ ตัดอ้อย แล้วก็เก็บอ้อยในตัวไอ้ยะเตรม รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะยาวครับนะ ค่าตัวนี่ประมาณ ห้าล้านนะครับ <laughs> ตอนนี้อายุอานาม สาม ปีครับคันนี้สามปี อ่าไปแล้วครับ คันนั้นเต็มแล้ว นี่ครับ เดนใส่สิบล้อ โอ้ดีเหมือนกันครับ ราคาก็ค่าตัวไม่แรงครับไม่แรง วี ไอ พี อืม แต่รุ่นใหม่ๆก็จะมี มีรถกระเช้าด้วยครับพี่น้อง อันนี้อุ้มอุ้มในตัวเลยครับอุ้มในตัว เครื่องยนต์สองร้อยพลังม้า ก็ประหยัดเชื้อเพลิงครับเป็นเป็นหกสูบนะครับหกสูบ common rail นะครับ นี่ครับจะเดินลงอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวลุยกันต่อพี่น้องหจกสามารถเกษตรยนต์จัดให้ครับไทยประดิษฐ์ รถตัดอ้อย สิบล้อครับ ดูเกลียว เกลียวตัดอ้อยก็ถือว่าโอเคครับนะ ตู้แอร์เย็น ตัวพัดลมนี่แรงมากครับ อ่ะ ใบมีดตัด น่าจะแปดใบครับ อ๋อ สามปีแล้วพี่น้องลุยต่อครับ อ่ะเริ่มแล้ว เจออ้อยงามครับ ซูก้าเครนฮาร์เวสเตอร์หจก สามารถเกษตรยนต์ จัดให้ครับ ไม่ดูไม่ได้พี่น้องไทยประดิษฐ์ อุ้มประมาณหกตัน แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงเพราะ ฝุ่นกระจายพี่น้อง รถสิบล้อก็จอดรอครับเดี๋ยวไปเทให้ เจออ้อยประมาณสี่เมตรพี่น้อง ตัวพัดลมน่ะแรงมาก อ๋อ เครื่องยนต์สองร้อยพลังม้า โอ้ ข้างหลังก็จะ ข้างหลังเก็บอ้อยนะครับ สามารถเกษตรยนต์จัดให้ ถือว่าลดต้นทุนนะพี่น้อง เก็บเก็บอ้อยล้มดีมากครับ เสียองค์ว่าอย่างนั้น โอ้ โอ้ อ่ะ ดูต่อครับ เออ เออสองร้อยกำลังมาแต่กำลังเหลือเฟือครับ สีเขียวครับสีเขียว โอ้โห ยอมรับว่าถ่าย รีวิวรถตัดอ้อยนี่เหนื่อยพี่น้อง ฝุ่นเยอะมาก แล้วก็คันด้วยคันด้วย อ้อยตอนนี้ตันละพันหนึ่งร้อยครับ ส่วนอัตราการเกี่ยวน่าจะประมาณสี่ร้อยไอ้ตัดละสี่ร้อยหมายถึงว่าส่งด้วยครับ โอ้ มุดครับมุด ครูถอยหลังก่อน ขับเคลื่อน สองเพลานะพี่น้องล้อยาง สิบล้อยาง โอ้ จะเห็นได้ว่าใบมีดตะกุยดินเลยครับแรงมาก ส่วนใหญ่ใช้ระบบโซ่หมดครับ ขับเคลื่อนสองเพลา ล้อ อ่ะแทงมาแล้วพี่น้อง รถตัดอ้อยหจก สามารถเกษตรยนต์จัดให้ครับ นี่อุ้มหกตันนะ สร้างโดยฝีมือคนไทย อายุที่ชัยนาทนะพี่น้องหจกสามารถเกษตรยนต์ก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาท เอาบุกต่อครับบุกต่อพี่น้อง เจออ้อยหนาปึ๊กเลย อ่ะถอยหลังครับ น่าจะเต็มพี่น้องน่าจะเต็ม เดี๋ยวเอาไปเด่นใส่สิบล้อ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck โอ้ เต็มไหมน้องเต็ม เดี๋ยวก็จะ เนี่ยยก ยกกระเช้าครับเพื่อจะ เอาใส่ สิบล้อ อีสุเดกาตั้งรับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ สายพานพี่น้องเป็นโซ่นะ แล้วก็จะมีเหล็กเกาะ ไปไหม นนครับ ลงแล้ว ถือว่าสามปียังแจ๋วอยู่ นี่ครับลงอย่างนี้พี่น้องมาดูรอบๆครับ นี่คนไทยสร้างเองนะ คนขับก็ไปพักได้ วันหนึ่งก็น่าจะตัดได้สัก โอ้เป็นร้อยตันกันนะ นะครับเป็นร้อยตันเหมือนกันถ้าความสะดวกสบายหรือว่าคล่องตัวดีครับ ก็วิดีโอชุดนี้ จบด้วยรถ ตัดอ้อย สิบล้อสิบล้อยางครับพี่น้อง แล้วก็มีกระเช้ามี <coughs> มีที่เก็บอ้อยถึงหกตันด้วยกัน นะครับ อยู่ในตัวเลย ครบเซตครับคันนี้ ค่าตัวประมาณ ห้าล้าน ก็คนไทยเก่งครับ ต้องยกนิ้วให้หจก.สามารถเกษตรยนต์ครับ จังหวัดชัยนาท สร้างขึ้นมา ก็จะมีหลายรุ่นนะครับที่สร้างขึ้นมาอันนี้คือรุ่นแรกๆก็ถือว่ายังแจ๋วอยู่ครับ สนใจก็ลอง search เข้าไปหาได้หจก.สามารถเกษตรยนต์ ผมชาติเจริญทรัพย์ขอตัวกันครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ